สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดไลฟ์เริ่มต้นแบบนี้ปังแน่นอน วันนี้ครูฝ้ายจะมาบอกนะคะ
เริ่มต้นแบบนี้ปังแน่นอน วันนี้
อ่า ครูฝ้ายจะมาบอกนะคะ ว่าการที่เราเป็นมือใหม่กำลังเพิ่งหัดไลฟ์เนี่ย เราต้องเริ่มต้นแบบไหน ใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์ให้ครูฝ้ายหน่อยค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ โอ้โห เสียงนี่ตื่นเต้นนะ เสียงนี่ตื่นเต้นมากนะทุกคน เข้ามาแล้วกดขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งแชร์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นของคุณมาค่ะ เสร็จแล้วพิมพ์ชื่อเล่นของคุณมาเลย โอ้โห เป็นไง เสียงคือแบบว่าไอ้นี่มากอะเอาจริงๆ เสียงแบบตื่นเต้นมาก วันนี้ใครที่แบบยังยังปลุกพลังตัวเองไม่ได้นะคะ ให้ครูฝ้ายปลุกพลังให้ ใครที่ยังปลุกพลังตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวครูฝ้ายจะปลุกพลังให้ค่ะ ใครที่แบบว่าครูฝ้ายคะ พี่อยากที่จะแบบ โอ๊ยสำเร็จเหมือนครูฝ้ายค่ะ พี่อยากที่จะมีพลังล้นเหลือเหมือนครูฝ้ายค่ะทำแบบไหนเหรอคะ อยู่ไลฟ์นี้ค่ะ อยู่ไลฟ์นี้ TikTok TikTok มาหรือยังลูก TikTok ของแม่แม่แอบ TikTok ของแม่แม่ TikTok ของครูฝ้ายมาหรือยัง อ่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน TikTok มาแล้วแชร์ให้ครูด้วยนะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ โอเค เลิศค่ะ ก็คือว่าวันนี้นะคะครูนะจะมาแบบสั้นกระชับได้ใจความ ถ้า TikTok นะคะ ใครเข้ามาแล้วเคาะใจรัวๆ เคาะใจรัวๆนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ครู เดี๋ยวครูขอแชร์ให้กับตัวเองก่อน <laughs> ครูขอแชร์ให้กับตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าครูอยากให้ไง ครูต้องให้ ครูต้องให้ ถ้าครูไม่ให้ก็ไม่ได้นะคะ ต้องแบบว่า อ่า ต้องแชร์ไปให้โลกรู้นะ ต้องแชร์ไปให้โลกรู้ เพราะว่ามีหลายคนที่ต้องการสิ่งนี้ มีหลายคนที่ต้องการสิ่งนี้จากครูฝ้ายนะคะ แล้วครูรู้ว่ามันจะทำให้ ใครที่เอาความรู้เนี้ยไปใช้หรือแบบมือใหม่อ่ะ ครูรู้ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนได้อ่ะ มันจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนได้ เพราะปุ่มไลฟ์สดมันเปลี่ยนชีวิตครูมาแล้ว ปุ่มไลฟ์สดมันเปลี่ยนชีวิตครูมาแล้วนะคะ ถ้าวันนี้ครูทำได้ ทุกคนทำได้ โอเคไหม ถ้าวันนี้ครูฝ้ายทำได้ ทุกคนทำได้ จำไว้แค่นี้เลย จำไว้แค่นี้เลย โอ้โห ทำไมครูฝ้ายสวยจังอ่ะ เออแม่สวยนะลูกเนาะ นี่แบบว่าแบบว่าแบบ ทุกวันนี้แบบสวยออร่าจับนะคะ ออร่าจับมากนะคะ ออร่าจับมากเป็นผู้หญิงเงินล้าน ออร่าก็เลยจับนะคะ ไม่มีอะไรออร่าจับครู ออร่าจับครู เอาจริงๆนะ ถ้าวันนี้เราแบบ เราเป็นคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ยทำมาแล้วแบบประสบความสำเร็จ มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะ มันจะแบบทุกคน เวลาทุกคนเคยเหมือนไปเจอดาราหรือไปเจอใครป่ะแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมคนนี้มีออร่าจัง ทำไมคนนี้ดูแบบ เฮ้ยทำไมเขาดูแบบสวยจัง ดูสง่าจัง เพราะว่าเขาค่ะ มีออร่าของคนที่อยากสำเร็จ คนที่แบบว่า รู้ว่าฉันคือคนสำเร็จอะเข้าใจปะคือดาราบางคนอะถ้าเราเจอคนไหนที่ไม่ค่อยออร่านะเราจะรู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วอะข้างในเขาจะต้องมีอะไรเขายังต้องมีอะไรอยู่ที่แบบทำไมเรามองรู้สึกว่าคนนี้ก็เป็นแค่คนธรรมดา ขนาดเขาอยู่หน้ากล้องนะแต่พอมาเจอเขาก็เหมือนคนธรรมดาทำไมแบบไม่มีออร่าเลยแต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปเจออ้ำพัชราภาอย่างเงี้ยคุณไปเจอยาย่าอย่างเงี้ยครูฝ้ายบอกเลยนะว่าคุณจะตกจะตกใจมากๆจะตกใจมากๆเลยว่าเฮ้ยเขาจะมีออร่าอยู่รอบตัวถ้าวันนี้คุณอยากมีออร่านะคะคุณอยากมีออร่าอยู่ในไลฟ์นี้เลย เดี๋ยวครูจะปลุกพลังออร่าให้คุณโอเคป่ะครูจะปลุกพลังยักษ์ใหญ่ในตัวคุณค่ะและทำให้คุณมีออร่าทำให้ออร่าในตัวคุณแสงสว่างในตัวคุณนะคะแบบว่าเปิดเปิดปุ่มแสงสว่างของคุณอะออกมาให้ได้โอเคไหมอ่ะใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นของตัวเองแล้วก็แชร์นะคะเดี๋ยวครูฝ้ายเข้าไปอ่านคอมเมนต์ด้วย TikTok แชร์ยังลูก TikTok อะแชร์ให้แม่หรือยังนะคะลูกๆของแม่แชร์หรือยังจ้าเด็กๆเด็กๆก็มาจริงๆแล้วก็คือผู้ใหญ่ <laughs> ก็มีนะคะที่มาต้องบอกว่ากราบสวัสดีนะคะคุณคุณแม่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณอาคุณน้า เยอะไป <laughs> เยอะไปนะคะโอเคคือกราบขอเอ่อกราบสวัสดีนะคะที่รักของครูฝ้ายทุกคนละกันใครที่วันนี้ เห็นครูฝ้ายเนาะบางคนเห็นครูฝ้ายตั้งแต่แบบเฮ้ยเมื่อหนึ่งปีที่แล้วผู้หญิงคนนี้ทำไมมันมาไกลจังวะมันไม่น่าจะมาไกลแบบนี้นะมันจะไม่น่าจะมาไกลได้ขนาดนี้นะเออแต่วันนี้มันมาไกลมากนะคะมันมาไกลมากจริงๆมาไกลจนแบบว่าทุกคนอยากจะมาเอาเคล็ดลับเลยอะว่าทำยังไงอะทำยังไงอะถึงแบบเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ขนาดนี้อะจริงปะอ่ะขอแชร์ก่อนระหว่างนี้ยังขอแชร์นิดนึงนะอีกนิดนึงนะทุกคน พิมพ์เลขหนึ่งมาพร้อมเรียนรู้พิมพ์เลขหนึ่งมาเร็วครูจะแบบว่าไปแบบรวดเร็วให้ใคร ใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์เลขหนึ่งมาเลยใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็พิมพ์เลขหนึ่งมาได้เลยสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามากราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเพลงของครูฝ้ายจ้า โอเค อ่ะ จุ๋มจิ๋มสวัสดีค่ะน้องจุ๋มจิ๋มสวัสดีนะคะครูฝ้ายจำชื่อได้เห็นไหม เนี่ยคืออะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาเปลี่ยน background ค่ะเขาเปลี่ยน background ทำให้ครูฝ้ายอ่ะจำได้เลยจริงๆนะบอกเลยว่าวันนี้ถ้าโปรไฟล์ของใครนะมีความโดดเด่นอ่ะมันจะทำให้ ให้คนที่เห็นอ่ะเขาจดจำคุณได้แบบแบบง่ายขึ้นอ่ะเขาจะป่ะ TikTok TikTok ครูสอนเรื่องนี้ประจำอยู่แล้วใน TikTok อ่ะครูสอนเรื่องนี้ประจำอยู่แล้วนะครูสอนเรื่องนี้ประจำอยู่แล้วใน TikTok อ่ะ อ่าสวัสดีค่ะอุ้ยผู้หญิงร้อยล้านนะคะใครเนี่ยนะ TikTok ผู้หญิงร้อยล้านใครเขาคือใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่น <laughs> นะคะดีใจค่ะที่ครูจำได้จำได้เพราะว่าอะไรอย่างที่ครูบอกว่า จุ๋มจิ๋มอะทำให้ทำคือทำโปรไฟล์ให้ดูแบบว่าจดจำง่ายนะคะจะเลยทำให้ครูจำได้โอเคไหมอ่ะข้อแรกเลยดีกว่าใครพร้อมเรียนรู้กดหนึ่งมาวันนี้ครูไลฟ์สองช่องช่องทางนะวันนี้ครูไลฟ์สองช่องทางทั้งในเพจและใน TikTok TikTok ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการไลฟ์สดขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์ชื่อของคุณมาครูจะสอนนะคะเทคนิคการการไลฟ์สดให้ปังโอเคไหมซึ่งแบบบอกเลยนะมือใหม่ต้องอยู่ไลฟ์นี้มือใหม่ต้องอยู่ไลฟ์นี้นะคะและถ้าใครมีทีมงานไปตามทีมงานมาเรียนใครมีทีมงานมาไปตามทีมงานมาเรียนเมื่อวานค่ะพี่โชคค่ะเอานะคะทีมงานมาเรียนในกับครูฝ้ายเยอะแยะมากมายเลยนะคะเออ TikTok TikTok จ๋า love you ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะ TikTok อย่าลืมพิมพ์ชื่อเล่นนะคะ อ่ะข้อแรกเลยค่ะ เวลาที่เราอะไลฟ์สดนะ เวลาที่เราไลฟ์สดนะทุกคนทุกคนสังเกตไหมว่าหน้าจอครูฝ้ายมีอะไร ก่อนที่คุณจะเข้ามา ก่อนที่คุณจะเข้ามาเวลาที่ครูฝ้ายกดกล้องไลฟ์สดอะไรที่มันจะดึงดูดอะไรที่มันดึงดูดคุณเข้ามา อันดับแรกเลยนะคนใหม่นะคะถ้าอยากไลฟ์สดนะคะและแบบว่าจะดึงคนเข้ามาได้พาดหัวข้อต้องปัง พาดหัวข้อต้องปังไม่รู้แหละว่าเนื้อหาข้างในมันจะมีอะไรแต่ถ้าพาดหัวข้อแล้วมันทำให้คนหยุดนิ้วดูได้นั่นถือว่าคุณทำสำเร็จแล้ว เอาจริงๆขอแค่ให้เขาเข้ามาอยู่ในไลฟ์เราก่อน ครูฝ้ายจะบอกเอ่อลูกศิษย์หรือคนใหม่ๆของครูฝ้ายเสมอว่าถ้าวันนี้เพิ่งหัดไลฟ์สดอะค่ะถ้าวันนี้เพิ่งจะกดปุ่มไลฟ์สดอะ เราต้องเรียกคนด้วยหัวข้อค่ะ เราต้องเรียกคนด้วยการพาดหัว พาดหัวยังไงก็ได้ให้คนรู้สึกอยากเข้ามาในไลฟ์ของเรา โอเคไหม อันเนี้ยวันนี้ที่ครูฝ้ายพาดหัวอะไรมือใหม่หัดไลฟ์เริ่มต้นต้องทำแบบนี้และปังแน่นอน เอาแล้วคนใหม่เนี่ยใครที่กำลังอยากไลฟ์สดเนี่ยต้องอยากรู้แหละว่ามันมันต้องทำยังไงอ่ะอันเนี้ยมันคือเรียกกลุ่มคนของเราเลยทันที มันเป็นการเรียกกลุ่มคนที่แบบหลายคนอาจจะมองแบบบางคนเพิ่งหัดไลฟ์ใช่ปะเวลาหัดเวลาเพิ่งหัดไลฟ์ก็จะบอกว่าอ่ะ เออใช้คำแบบว่าคือไปเที่ยวกัน พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบง่ายถามว่าแบบนั้นก็ได้ไหมมันได้ มันได้นะแต่ถ้าเราอยากได้คนของเราเข้ามา เฮ้ยตั้งใจฟังครูดีๆนะถ้าวันนี้เราอยากได้กลุ่มเป้าหมายคนของเราอะ เราจะต้องพาดหัวข้อให้มันตรงกลุ่มเป้าหมายลูกค้า เข้าใจไหมเข้าใจใช่ไหมถ้าวันนี้คุณพาดหัวข้อแบบไปกินข้าวกันไปเที่ยวกันถามว่า เออกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของคุณคือใคร เราจะได้แค่เพื่อนแต่เราจะไม่ได้ฐานแฟนคลับค่ะ แพงปะ เราจะได้เพื่อนเราจะได้กัลยาณมิตรนะคะ แต่เราจะไม่ได้ฐานแฟนคลับค่ะ ทำไมวันนี้หลายคนถึงต้องมีการพาดหัวข่าวเอ้ยพาดหัวข้อที่มันแบบดึงดูดคนเพราะว่า เขาจะนำพาคนของเขาเหมือนกลุ่มเป้าหมายเขาเข้ามาให้เข้ามาหาเราให้ได้อะ โอเคไหม TikTok เข้ามาแล้วกดแชร์หรือยังกดแชร์แล้วสวัสดีค่ะพิมพ์ชื่อเล่นให้ครูฝ้ายด้วยนะพิมพ์ชื่อเล่นให้ครูฝ้ายด้วยโอเคสวัสดีค่ะครูฝ้ายขอบคุณที่ให้หนูเยอะๆค่ะนุ่นค่ะโอเคสวัสดีน้องนุ่นจ้ะสวัสดีน้องนุ่นนะอ่ะข้อที่สองวันนี้เดี๋ยวครูนะคะมีประประชุม ซี อี โอ วันนี้เดี๋ยว ซี อี โอ มีประชุมเนาะครูอาจจะมาเร็วหน่อยแต่บอกเลยว่าความรู้แพงนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากไลฟ์สดแบบนี้นะคะอยากไลฟ์สดสวยๆแสงสวยๆแบบเนี้ย อ่ะเดี๋ยวครูให้ดูอุปกรณ์ก่อนเมื่อกลางวันครูมาไลฟ์บอก TikTok ไปรอบนึงแล้วแหละว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะ ครูบอกเลยนะว่าถ้าวันนี้คุณอยากไลฟ์ไลฟ์สวยๆเลยนะคะมีองค์ประกอบก็คือฉากหลังซื้อผ้าสีขาวๆเนี่ยผ้าม่านสีขาวมาแล้วก็ซื้อไฟอะค่ะมันเป็นไฟจาก Shopee นะแพลตฟอร์มสีส้มนะคะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ เป็นไฟแบบเนี้ยเล็กๆแบบเนี้ยถ้าใครอยากรู้ว่าครูใช้อะไรนะคะทักมาทักมาส่วนตัวถามได้นะทักมาที่อันนี้เลยถามครูที่ ไลน์ โอ เอ แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ครูใช้อยู่ถ้าครูเอาออกปุ๊บอะ ครูต้องจัดใหม่ <laughs> ถ้าครูอะเอาออกปุ๊บครูจะต้องจัดใหม่โอเคไหมนะใครอยากรู้ว่าครูซื้ออะไรยังไงนะคะสามารถทักมาที่ ไลน์ โอ เอ ครูได้เลยนะแล้วก็ครูก็ใช้ไฟเส้นอ่ะไฟเส้นไฟเส้นเนี่ยหยิบพอได้อยู่ ไฟเส้นอันเนี้ยค่ะทุกคนครูบอกคนใหม่เสมอว่าถ้าอยากไลฟ์สวยจริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ไฟโดนัทเลยใช้ไฟเส้นอ่ะมันจะแสงนวลนะคะและนวลทั้งใบหน้าเลยทุกคน ดูสวยออร่าเลยนะคะเส้นนี้ร้อยกว่าบาทนะอันนี้ร้อยกว่าบาทเท่านั้นไม่แพงเลยค่ะและถ้าอยากมีองค์ประกอบแบบว่าเนี่ยฉากแบบนี้นิดนึงมีต้นไม้อันนี้ต้นไม้ปลอม ต้นไม้ปลอมน่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะทุกคนต้นหนึ่งแต่ว่าแบบ คือมันก็ดูแบบมีอะไรถูกป่ะมันก็ทำให้ไลฟ์เราดูแบบว่า อ่าเป็นที่จุดเป็นจุดสนใจโอเคไหมทำให้ไลฟ์เราสวยขึ้นนะคะอันนี้คือครูครูบอกเนาะว่าอุปกรณ์การไลฟ์มันมีอะไรบ้างเมื่อตอนกลางวันครูไลฟ์แล้วไม่ได้ให้ TikTok ดูนะอ่ะ TikTok ถ้าใครเข้ามาแล้วก็จะได้เห็นนะคะ อืม อ่ะไปข้อที่สองค่ะ กดเลขสองมาสวัสดีค่ะพี่นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ เก็บไลฟ์นี้ไว้นะคะ เก็บไลฟ์นี้ไว้ใครที่เป็นมือใหม่อยากหัดไลฟ์สดนะคะ ตั้งใจฟังครูดีๆนะ และเทคนิคการไลฟ์สดแบบนี้ครูบอกเลยว่ามีไม่กี่คนที่ทำได้นะคะ มีไม่กี่คนที่ทำได้ เอาจริงๆคืออะไร ถ้าสมมุติว่าเราอยากเรียนรู้กับคนสำเร็จนะคะ เราต้องรู้ว่าอ่ะสมมุติว่าคุณอะไปดูไลฟ์คนหนึ่งใช่ป่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า เอ่ออยากอยากที่จะถามเขาอะแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครบอกเรา ถูกป่ะ ถ้าเราไม่ได้แบบเป็นเป็นเป็นเพื่อนเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้มาบอกเราเนาะ แต่ครูฝ้ายตั้งใจให้ทุกคนจริงๆ และตั้งใจมีเจตนาอย่างเดียวเลย คืออยากให้ทุกคนกดปุ่มไลฟ์สด ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่ถ้าคุณไม่กดปุ่มไลฟ์สดมันไม่ได้ วันนี้ครูฝ้ายบอกเลยนะว่าครูแบบต้องให้คนทุกคนในประเทศไทยอ่ะรู้สิ่งนี้ให้ได้อ่ะ ว่าคุณต้องกดปุ่มไลฟ์สด เพราะอะไรรู้ไหม ตอนนี้ดาราหลายๆคนค่ะ เขาออกมาไลฟ์สดค่ะ เขาเป็นดาราแต่เขายังออกมาไลฟ์สดขายของ และเราเป็นคนธรรมดาทุกคนครูบอกทุกไลฟ์เลยอ่ะคนธรรมดาทำไมไม่ยอมทำทั้งๆที่เราก็มีช่องเหมือนเขาเราสร้างเพจได้เหมือนเขาเรามีช่อง TikTok ได้เหมือนเขาเราเป็นคนธรรมดาที่สามารถทำได้เหมือนเขาทุกอย่างเลย เราต้องรีบทำค่ะ เพราะว่าถ้าวันนี้ดาราเข้ามาทำแสดงว่าเขาก็ต้องรู้แหละว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะการที่เราไปออกโทรทัศน์อ่ะบางทีเขาก็จะโดนหักนู่นนี่นั่นก่อนที่กว่าจะถึงเงินจะถึงเขาเขาจะต้องโดนหักตั้งแต่ผู้จัดการโดนหักเออค่านู่นค่าสปอนเซอร์นั่นนู่นนี่นั่นใช่ไหมอันนี้ครูรู้เบื้องหลังนะว่าจริงๆแล้วเวลาดารารับงานหรือรับรายการหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมี ค่าใช้จ่ายด้านหลังคือก่อนจะหักอ่ะมันก็จะเหลือค่าตัวไม่เยอะนะคะแล้ววันนี้เขามารู้สิ่งนี้ว่าแพลตฟอร์มอ่ะที่มันเป็นแพลตฟอร์มฟรีไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี หรือเพจ Facebook นะคะเพจ Facebook ครูบอกเลยนะว่าถ้าวันนี้ใครเปิดได้เปิดเลย เปิดไปก่อนเลยค่ะแล้วก็ไลฟ์พยายามไลฟ์สดลงคลิปไลฟ์สดลงคลิปนะคะ ไม่ต้องทำภาพเยอะทำภาพได้แต่ไม่ต้องเยอะแต่พยายามไลฟ์สดกับทำคลิปให้เยอะๆเพราะปีนี้มันเป็นปีของการทำคลิปมันเป็นปีของการไลฟ์สดถ้าอยากทำเงินจากบนโลกออนไลน์ได้ เชื่อครูฝ้าย เรียนรู้เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ กับการไลฟ์สดค่ะสองวิชานี้จะเป็นวิชาที่ทำให้คุณสร้างเงินจากที่คุณลงทุนแค่ศูนย์บาท จริงๆสวัสดีนะคะกดสองแล้วพี่ลี่อ่ะในในในเพจของครูฝ้ายมีใครจะมีคำถามอะไรตรงไหนพิมพ์มาได้เลยนะเดี๋ยวครูตอบให้โอเคไหมส่วนนะคะใน TikTok ใครมีคำถามตรงไหนก็สามารถถามได้เลยนะคะใครที่อยากถามอะไรเพิ่มเติมกับครูฝ้ายนะคะสามารถนะคะเนี่ยเห็นไหมมี ไลน์ โอ เอ ของครูฝ้ายค่ะ สามารถเอ่อ จะบอกให้สแกนไม่ได้เนาะให้ไปเพิ่มเพื่อนนะคะแต่มี at sign ด้านหน้าด้วยนะทุกคนไปไป add ครูไว้เวลามีคำถามอะไรตรงไหนจะได้ถามครูได้นะคะอ่ะข้อที่สองนะคะข้อที่สองคือ ถ้าวันนี้เราเราออกมาเป็นเราออกมาไลฟ์สดใช่ปะหลายคนก็จะถามว่า key แรกที่เราจะต้องพูดตอนไลฟ์สดเลยคืออะไรคะครูฝ้าย บางคนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นพูดยังไงบางคนไม่รู้เลยจริงๆว่าต้องพูดยังไงครูฝ้ายแนะนำเลยนะคะเวลาที่เรากดปุ่มไลฟ์สดปุ๊บนะคะให้เรานะคะพูดนะคะไอ้คำพาดหัวข้อของเราค่ะ ให้แล้วก็ต้องแบบว่าพูดนิ่งๆด้วยนะเพราะว่าเวลาที่เราไลฟ์สดใช่ไหมภาพหยุดของเราอ่ะ มันจะหยุดตอนที่เราแบบว่าเริ่มต้นไลฟ์สดอ่ะประมาณห้าวิแรกคือเวลาที่ห้าวิแรกอ่ะเราห้ามกระดกตัวเอ็นไปเอ็นมาแบบนี้นะคะเราต้องพูดเลยพาดหัวไปเลยว่า มือใหม่อยากไลฟ์สดฟังคลิปนี้ นะคะแล้วเราก็ เหมือนแบบชะงักชะงักนิดนึงและก็แนะนำตัวเองเลยสวัสดีค่ะครูฝ้ายนะคะ Big ซี อี โอ แบรนด์ดาราค่ะหรือเราจะบอกว่าสวัสดีค่ะครูฝ้ายนะคะเป็นคนนะคะจังหวัดนนทบุรีค่ะบางคนนะคะมีแบบว่าจังหวัดภาคใต้ก็พูดเป็นภาษาใต้ก็ได้ใครอีสานก็แนะนำตัวเป็นอีสานอันนี้คือเทคนิคการที่ทำให้คุณไม่เคอะเขินไม่ต้องเขินอายออกกล้องแนะนำตัวเองให้เขารู้จักก่อนวันนี้ควรจะแนะนำตัวเองให้เหมือนแบบจะจะทำให้ตัวเองมีคนมารู้จักได้อะเราต้องแนะนำตัวเองก่อนโอเคไหมเราต้องรู้จักแนะนำตัวเองก่อนนะคะอ่ะข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม ชวนคนค่ะให้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะแล้วก็บอกเขาด้วยว่าอ่ะเราไลฟ์กี่โมงสำหรับมือใหม่นะบอกคนแบบไปมาไปมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะไลฟ์ทุกวันนะเข้ามาหาเราด้วยนะมาดูไลฟ์เรานะโอเคไหมอย่างเงี้ยนะคะทุกคนถ้าใครนะคะทำสามข้อนี้นะคะทำทุกวันทำติดต่อกันและพยายามพอพูดไปเรื่อยๆพยายามหาอะไรที่มันแบบว่าเออใช้คำว่า มีอะไรที่มาแบ่งปันดีๆให้กับเขาอ่ะสมมุติว่าวันนี้คุณไปเรียนรู้กับอ่ะอย่างเงี้ยสมมุติว่าคุณมาเรียนรู้กับครูฝ้ายใช่ไหมคุณก็บอกว่าเนี่ยวันเนี้ย ฉันน่ะไปเรียนรู้กับครูคนนึงกับโค้ชคนนึงพูดเป็นเรื่องเล่าไม่ต้องเอ่ยชื่อครูฝ้ายนี่แหละพูดเป็นเรื่องเล่าแล้วบอกเนี่ยครูคนนี้เขาบอกว่าให้ทำแบบเนี้ยเฮ้ยแล้วฉันได้ผลลัพธ์อ่ะก็เลยอยากออกมาแบ่งปันแบบเนี้ยค่ะมันจะทำให้คนที่เป็นคนใหม่เหมือนคุณอ่ะเข้ามาหาคุณ เนี่ยคือสิ่งที่เวลามือใหม่นะคะแล้วแบบไลฟ์สดแล้วแบบรู้สึกว่าจะเกร็งหรือแบบไม่อยากกดกล้องทุกวันเนี่ยคือเทคนิคที่ครูฝ้ายบอกและทำติดต่อกันเก้าสิบวัน ทำติดต่อกันเก้าสิบวัน ครูบอกเลยว่าคุณจะมีผลลัพธ์บนโลกออนไลน์กำไรหลักแสนแน่นอน อันนี้พูดจริงๆนะแต่ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะทุกคนในวันที่เราไลฟ์เก้าสิบวันอะพัฒนาตัวเองด้วยหาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าอย่าพูดแต่เรื่องเดิมซ้ำๆจนเกินไปโอเคไหม และแต่ว่าทุกครั้งต้องมีการแนะนำตัวเองห้ามพลาดเลยห้ามขาดเลยโอเคปะสำคัญมากๆสวัสดีพี่มาดามออนพี่มาดามออนคือ ซี อี โอ ประชุมแล้วนะคะ ซี อี โอ ประชุมแล้วอ่ะ TikTok เดี๋ยวครูมาใหม่ส่วนในเพจนะคะเอาสามสิ่งนี้ไปทำนะและถ้าวันนี้นะคะใครอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการกดปุ่มไลฟ์สดอยากไลฟ์สดเป็นใครที่ติดล็อกตรงไหนอยากให้ครูฝ้ายช่วยปลดล็อกอยากให้ครูฝ้ายเป็นพี่เลี้ยงนะคะแบรนด์ดารานะคะมีโปรเจกต์อันนี้นะคะโปรเจกต์ปลดล็อกมือใหม่นะคะหัดทำออนไลน์ทุกคนบอกเลยว่าโปรเจกต์นี้สำเหมาะสำหรับคนที่อยากไลฟ์สดแล้วแบบมีเออเขาเรียกว่าอะไรได้ผลลัพธ์จริงๆอ่ะ อยากไลฟ์สดแล้วขายของได้อยากไลฟ์สดแล้วแบบสร้างเงินบนโลกออนไลน์ได้จริงๆนะคะครูแนะนำเลยให้เข้าโปรเจกต์นี้นะคะใครสนใจก็ ซี เอฟ มาได้เลยนะสอนสามวันนะคะวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะ ซี เอฟ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทวิชาที่ครูฝ้ายเออไม่ใช่วิชาคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าคนที่สอนคือครูซ่านะคะเขาทำเพื่อลูกศิษย์ของเขาแต่ครูฝ้ายบอกเลยว่า ถ้าวันนี้ครูซ่ามาสอนอ่ะคุณจะได้แต่เนื้อหาที่มันทำให้คุณอ่ะเอาไปลงมือทำได้เลยและครูซ่าไม่เคยเปิดคอร์สอะไรที่พันเก้าและเชิญครูแจมครูแอนนี่โค้ชว่านะคะไปร่วมนะคะแจมด้วยนะเหมือนไปแย้มแย้มมาแบบเนี่ยทำแบบเนี้ยได้รถเบนซ์นะทำแบบเนี้ยสร้างบ้านยี่สิบล้านได้นะ แบบเนี้ยทุกคนซึ่งตัวครูฝ้ายเองอะปีที่แล้วครูฝ้ายได้ได้ผลลัพธ์จากการกดปุ่มไลฟ์สดคือสร้างยอดขายยี่สิบล้าน ครูฝ้ายได้ผลลัพธ์จากการกดปุ่มไลฟ์สดสร้างยอดขายยี่สิบล้านทุกคนโคตรของโคตรแบบเหมือนมันพลิกชีวิตเราเลยอะ มันพลิกชีวิตเราจริงๆนะคะแล้วคุณจะได้ครูฝ้ายในการเป็นพี่เลี้ยงนะคะใครที่ไม่กล้ากดปุ่มไลฟ์สดนะครูจะเป็นคนนะคะโทรไปแล้วบอกว่ากดแบบไหนไลฟ์แบบไหนเขียนแคปชั่นยังไงโอเคไหมนะคะใครที่อยากได้ครูฝ้ายเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ซี เอฟ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะทักมาได้ที่ ไลน์ โอ เอ และครูฝ้ายจะให้นะคะของขวัญนะคะให้กับทุกคนมูลค่า สามพันสองร้อยแปดสิบ บาทส่งตรงถึงบ้าน เป็นของขวัญจากใจครูฝ้ายที่อยากมอบให้กับทุกคนโอเคไหมโอเครู้แล้วรู้แล้วค่ะครูเฟชชี่เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปแล้วค่ะอีกนิดเดียวจบแล้วค่ะแป๊บเดียวค่ะลูกๆใน TikTok นะเดี๋ยวแม่มาใหม่ตอนดึกๆส่วนในเพจนะคะใครสนใจ ซี เอฟ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทได้เลยนะคะทักแชททักเอ่อใน ไลน์ โอ เอ ครูฝ้ายมาได้เลยนะเพราะครูฝ้ายมีของขวัญแต่ว่าไม่ได้รับทุกคนนะประเด็นคือไม่รับทุกคนนะคะไม่ได้แบบคือเราต้องดูก่อนว่า คือเราเรามีสิทธิ์เรามีจำนวนจำกัดอ่ะอันนี้ต้องบอกว่าเรามีจำนวนจำกัดเนาะใครที่อยากเข้าต้องรีบจองเพราะว่าเราเรารู้ว่าความรู้เนี้ยเราให้คุณอ่ะคุณสามารถเอาไปพลิกชีวิตไปเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะคะค่ะสนใจค่ะพี่สุภาพร ทักมาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ครูฝ้ายเลยค่ะพี่สุภาพร ทักมาได้เลยที่ ไลน์ โอ เอ นะครูฝ้ายขออนุญาตไปประชุม ซี อี โอ ก่อนนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน TikTok นะคะ TikTok บ๊ายบายนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายค่ะพี่สุภาพรทัก ไลน์ โอ เอ ครูฝ้ายเลยเดี๋ยวครูฝ้ายมอบของขวัญสุดพิเศษให้อีกนะคะบ๊ายบายค่ะ